นอนอยู่บนเตียง พี่เมี่ยงไม่ได้ละเมิดศีลสักข้อเลยนะ ปาณาติบาตก็ไม่ได้ละเมิด อทินนาทานก็ไม่ได้ละเมิด กาเมสุมิจฉาจารก็ไม่ได้ละเมิด มุสาวาทะก็ไม่ได้ละเมิดสุราเมรยะก็ไม่ได้ละเมิด และยังไม่ขาดสติมีสติอยู่กับพระอาจารย์นะพี่เมี่ยงนะ ตั้งใจสมาทานศีลห้ากัน เพื่อรับประกัน ว่าเราจะได้เกิดเป็นมนุษย์ เมื่อนั้นอาจารย์ก็ค่อยนำทีละท่อน มะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลา นิยาจามะ ว่าทีละท่อนทีละท่อนทีละท่อนทุกคนในห้องก็ว่ากันด้วย ที่เราเว้นช่องทีละท่อนทีละท่อน เพื่อให้พี่เมียงได้ตาม ได้ให้แกได้ตามไปทีละท่อนทีละท่อนไป ถามว่าพี่เมี่ยงออกเสียงมาไหมไม่ออกหรอก แต่มั่นใจว่าร่องรอยที่พี่เมี่ยงเคยไหว้พระเคยสมาทานศีล แน่นอนว่าเนี่ยอย่างพระอาจารย์บอกมะยังพันเต พวกเรามีไหม มีขึ้นในใจเราไหม นั่นไงมันเกิดขึ้นทันทีเลยใช่หรือไม่พอหูเรายินปุ๊บก็ไปตามเลยนั่นแหละคือเรื่องสำคัญ ทีนี้ปรากฏว่าพอพระอาจารย์ค่อยๆนำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ตอนนี้พี่เมี่ยงลืมตาขึ้นมา พอพี่เมี่ยงลืมตาขึ้นมาตานี่เป็นฝ้าขาวนะ ตาเป็นฝ้าขาวหมดเลยนะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็ตอบไป พอจบคำว่าตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิใช่ไหม ติสรณคมนังนิธิตัง พวกเรารู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ตาที่เป็นฝ้าขาวอ่ะ มัน ฝ้ามันหายแบบเนี้ย ว้าว ที่ภาพไหมเหมือนดวงจันทร์ที่มันมีเมฆหมอกบัง แล้วอยู่ๆเมฆหมอกมันก็สลายบาออกไปแล้วดวงจันทร์ก็โผล่ขึ้นมาที่ภาพปะ ทุกคนแบบเฮ้ย โอ้ ตาพี่เมี่ยงใสเลยทีเนี้ย จากที่ฝ้าเขาใสเลย เสร็จแล้วอาจารย์ก็เลยบอกว่า พี่เมี่ยง เมื่อกี้เนี่ยพระอาจารย์ได้พาพี่เมี่ยง สมาทานเอาพระรัตนตรัย เป็นที่ระลึก อันสูงสุด อันพาสู่การพ้นทุกข์ได้จริง เรียกว่าการสมาทานเอาไตรสรณคมเป็นที่พึ่ง เพื่อประกาศตัวเป็นชาวพุทธ ยืนยันว่าจะเกิดชาติหน้าฉันใด เราจะเกิดเป็นชาวพุทธ บัดนี้พี่เมี่ยงได้มีร่องรอยแห่งการสมาทานประกาศ เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะนี่คือคำประกาศที่จะเป็นชาวพุทธ พี่เมี่ยงได้ประกาศแล้ว บัดนี้ เพื่อรับประกันความเป็นมนุษย์ของเราพี่เมี่ยงสมาทานศีลนะอาจารย์ ปานาติปาตา เวรมณี สิกขาปทานสมาธิยามิก็ว่าทีละท่อนทีละท่อนทีละท่อนไป ทุกคนในห้องก็ว่าตาม ทีละท่อนเหมือนกัน เหมือนเป็นกำลังใจช่วยพี่เมี่ยงไปด้วยในตัว สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย พี่เมี่ยงก็หลับตา อันนี้พี่เมี่ยงหลับตาลง เสร็จแล้วพระอาจารย์พี่เมี่ยงบัดนี้นะ พี่เมี่ยงหนึ่งได้บูชาพระรัตนตรัย สองสมาทานเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่เรียกว่าไตรสรณคม จากนั้นพี่เมี่ยงก็ได้ ยืนยันความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ด้วยการสมาทานศีลห้า ทุกอย่างครบแล้ว เหลือแต่ตอนนี้เราจะประคองจิตของเรา ด้วยคำภาวนาที่พี่เมี่ยงทำประจำนะ พุท โธ พุทโธ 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 เพราะว่าพี่เมี่ยงเขาเคยฝึกพุทโธใช่ไหมเราก็เอาร่องรอยทั้งหมดคือการเอาร่องรอยเก่าของคนป่วยมาใช้หมดเลยนะ พุทโธตอนแรก จังหวะหายใจของพี่เมี่ยง ไม่ตรงกับพุทโธของพระอาจารย์ แต่อาจารย์ก็ยืนยันจะพุทโธแบบนี้ ปรากฏว่าพี่เมี่ยงปรับการหายใจเข้ากับพุทโธ พุทโธ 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 แกก็ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆพระอาจารย์ก็นำไปเรื่อยๆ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 ไปได้นานพอสมควร สักแป๊บหนึ่ง พี่เมี่ยง เฮือกขึ้นมา แล้วก็ นี่คือการอ่านเฮือกครั้งแรกใช่ไหม เส้นกราฟก็ยัง เป็นแบบนี้อยู่เข้าใจปะ เคยเห็นไหมเส้นกราฟในจอมอนิเตอร์ แล้วก็พุทโธต่อ พุทโธไปได้สักพักดี พี่เมียก็ คราวนี้เฮือกครั้งเนี้ย เฮือกครั้งนี้แบบ แล้วก็กดลง เส้นกราฟก็ นิ่งเลยทีเนี้ย เส้นกราฟก็นิ่งเลยที่เฮือกเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่ความทรมานนะ มันเป็นภาวะของธาตุลมของกายที่มันจะ แสดงอาการในครั้งสุดท้ายของมันเข้าใจปะ ตอนนี้เส้นกราฟตรงเลย อาจารย์ก็ยังไม่หยุดนะอาจารย์ก็ยังพุทโธ พุทโธต่อ ก็นำไปเรื่อยๆนำไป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  จนผ่านไปสักพักหนึ่งฮะ หน้าอกของพี่เมี่ยงสะท้อนขึ้น แล้วเหมือนมีแบบ ไล่ขึ้นมาที่คอ ไล่ขึ้นมาที่ปากแล้วก็ ลมก็ออก อันนั้นไม่ใช่พี่เมี่ยงหายใจ นั่นคือธาตุลม คืนธรรมชาติ เข้าใจไหม ธาตุลมคืนธรรมชาติเพราะพี่เมี่ยงไปแล้วแต่ตอนนี้กายแตกทีนี้นี่คืออาการของกายแตก ธาตุลมคืนธรรมชาติ นะ เสร็จแล้วปรากฏว่าไอ้ท่อที่เสียบอยู่ในรูจมูกพี่เมี่ยงอ่ะ นะ แล้วก็ไปที่ขวดมันมีน้ำเขียวๆอยู่ในท่อ พอลม ออกไปใช่ไหม น้ำ ในท่อมันก็วิ่งปื๊ดกลับเข้าไป ในตัวพี่เมี่ยง แต่แป๊บเดียวนะฮะ ปึ๊บเข้าไปแป๊บเดียวนะคราวนี้มันไหลมาเลย ไหลเข้าไปขวดเต็มเลยทีเนี้ย นี่คืออะไรฮะ ธาตุน้ำคืนธรรมชาติ นี่คือการยืนยันที่เคยได้ยินไหม ธาตุมันแยกกายมันแตกเข้าใจไหมนี่คือการสนิทแล้ว สนิทแล้วยังไงก็เอาคืนไม่ได้แล้วเข้าใจไหม ธาตุแยกแล้วกายแตกแล้วทุกอย่าง คืนธรรมชาติแล้ว พระอาจารย์ก็ยังพุทโธต่อ จนสักพักหนึ่ง อาจารย์บอกอ่ะ ตอนนี้พี่เมี่ยงคงไปเรียบร้อยแล้วล่ะมาพวกเรา มากล่าวคำขอขมากัน พระอาจารย์ก็ชวนทุกคนในห้องได้กล่าวคำขอขมาพี่เมี่ยง เสร็จแล้วก็มีคนบอกพระอาจารย์ ยังไม่ได้ถวายสังฆทาน คือเรามาเนี่ยมาเพื่อสังฆทานตอนแรกใช่ไหมแต่ว่าภารกิจข้างหน้านี่มันกลายเรื่องสำคัญกว่าทันทีเลยเข้าใจไหม ถ้างั้นมากล่าวคำถวายสังฆทานเพื่ออุทิศบุญให้กับ พี่เมี่ยงและพ่อพี่เมี่ยงที่จากไปแล้วเนาะทุกคนก็กล่าวคำถวายสังฆทานแล้วก็ อุทิศส่วนบุญกรวดน้ำให้พี่เมี่ยงพอพ่อเรียบร้อยอาจารย์ก็ให้ไปเรียกพยาบาลกับหมอมาได้แล้ว เป็นหน้าที่ของเขาต่อละที่เขาจะต้องมา เช็คการตายแล้วก็ออกใบอะไรก็ตามซึ่งเป็นเรื่องของเขาเราไม่เกี่ยว เราก็เดินออกจากห้องมากัน กับทีมงาน ทีมงานบอกว่า พระอาจารย์ พวกเราเคยได้ยินแต่พระอาจารย์เล่าให้ฟังว่ามีกระบวนการในการนำทางผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ย เคยได้ยินแต่ไม่เคยเห็นกับตา มาวันนี้ช่างเป็นบุญเหลือเกิน ที่ได้เห็นกับตาตัวเองเลยว่า สิ่งที่อาจารย์เล่ามาว่าเราสามารถประคับประคองจิตวิญญาณของผู้ ป่วยระยะสุดท้ายหรือคนใกล้ตายเนี่ยให้จากไปอย่างสงบได้ มันมีจริงๆและที่สำคัญ มันช่างเป็นบุญของพวกเราอยู่เหลือเกิน ที่พระอาจารย์ได้ทำให้เห็นเลยว่า สิ่งที่พระอาจารย์ใช้นำทางผู้ป่วยระยะท้ายจนขั้นจบไปเนี่ย มันไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรเลย มันคือความเรียบง่ายของร่องรอย ที่คนป่วยมี ไม่ว่าจะเป็นไหว้พระสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นไหว้พระสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็น สมาทานศีล ไม่ว่าจะเป็นการภาวนาซึ่งทุกคน มีอยู่แล้วใช่หรือไม่ ร่องรอยเหล่านี้ทุกคนมีอยู่แล้ว พระอาจารย์เอาร่องรอยง่ายๆที่ทุกคนมีอยู่ แล้วก็นำทางให้คนเหล่านั้น มันงดงามมากเลยมันเรียบง่ายมากเลยมันไม่ซับซ้อนเลย ก็ทุกคนมันมีอยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่อาจารย์อยากจะเล่าให้ฟังว่า ร่องรอยทุกอย่างในชีวิตของเรา โดยเฉพาะความดี บุญกุศล มันทำมันระลึกเอาไว้ เรื่องนี้จะเกิดขึ้นสำเร็จไม่ได้เลยถ้าคนไข้นั้นไม่มีร่องรอยเหล่านั้นใช่หรือไม่ พอพระอาจารย์จะพาไหว้พระสวดมนต์ก็ สวดไม่ได้ไม่มีร่องรอย พอจะชวนสมาทานศีลก็ ทำไม่ได้ไม่มีร่องรอย จะชวนภาวนาก็ทำไม่ได้เพราะไม่มีร่องรอย เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงสอนเราว่า หลักสูตรในการพัฒนาจิตวิญญาณของเราคือทานศีลภาวนา จึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องหมั่นทำหมั่นสร้าง ให้ร่องรอยเหล่านั้น มันลงจานจารึกไว้ในใจของเรา ถึงเวลามันจะได้เอามาใช้เข้าใจไหม ถ้าเราโชคดีเรามีกัลยาณมิตรนำทางหรืออย่างที่อาจารย์นำทางให้พี่เมี่ยงก็ดีไป แต่ถ้าวันนั้นเวลานั้นมันไม่มีล่ะ เราจะทำยังไง เราก็ต้องพึ่งตนเองให้ได้ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน แต่การที่เราจะมีตนเป็นที่พึ่งแห่งตนได้มันต้องมีร่องรอยที่ ชัดเจนกับเรื่องนี้ใช่หรือไม่ ว่าการหมั่นทำทานการหมั่นสมาทานศีล การภาวนา หรือแม้แต่การสวดมนต์ ถ้าเรามีสิ่งเหล่านั้นและทำเหล่านั้นบ่อยๆนะครับ หลายคนที่พระอาจารย์นำทางด้วยการพาสวดมนต์ โยมคนนั้น บอกทานศีลภาวนาไม่ถนัด ดูเขาบอกว่าไม่ถนัดแม่เขาไม่ค่อยมีร่องรอยเหล่านั้นแต่แม่ชอบสวดชินบัญชร พระอาจารย์เลยบอกนั้นลูกทุกคนเคยสวดได้บ้าง ทุกคนยกมือเลยเคยสวดกับแม่หมดเลยถ้างั้นเวียนมาทีละคนนะมานั่งข้างเตียงเนี่ย จับมือแม่ไว้ แล้วก็พาแม่สวดชินบัญชร พวกเรารู้ไหมเกิดอะไรขึ้น พอลูกคนแรกขึ้นชยาสนาคาเท่านั้นแหละแม่นอนหลับตาอยู่ขยับปากตามเลย ทุกคนอึ้งเลย ก็เนี่ยมันอยู่ในจิตใต้สำนึกของแม่แล้วเรื่องการสวดชินบัญชรเพราะฉะนั้นเมื่อแม่ได้ยินเสียงสวดปุ๊บ แม่สวดตาม และอาจารย์บอกถ้าคนไหนทนไม่ได้ไม่ต้องเข้ามาใกล้ ใครที่ทนได้รับได้ให้มานั่งจับมือแม่แล้วก็พาแม่สวด ปรากฏว่า ไม่นานแม่ก็จากไปอย่างสงบกับการสวดชินบัญชรที่แม่รัก บางคนบอกฉันสวดชินบัญชรไม่ได้พระอาจารย์ทำไงดีอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนสามอย่างนี้ก็ได้ ขอให้หมั่นทำหมั่นเอาไว้เป็นร่องรอยเพราะเวลามีใครชวนมีใครทักขึ้นมาปั๊บมันจะออกมาสร้าง ร่องรอยนั้นจะออกมาทำกระบวนการของมันเองเนาะ ฝากพวกเราไว้ให้หมั่นสร้างร่องรอยนั้นให้ดีเนาะ ต่อไปนี้ก็ภาวนากันสัก5 นาทีเนาะ ขอเชิญทุกท่านหลับตาลงหายใจเข้าลึกๆผ่อนลมหายใจยาวๆนั่งดูลมหายใจตัวเองก็ได้ พุทโธก็ได้พองยุบก็ได้ หรือใครจะสร้างจังหวะก็ได้ ขยับมือขยับไม้เบาๆเพื่อให้รู้สึกตัวก็ได้ ยังไงก็ได้ขอให้เรามีร่องรอยแห่งภาวนา ขอเชิญทุกท่านอยู่กับการภาวนาของตนเอง